ของคุณครูพิยดาแก้วสว่าง
เรียน บาทหลวงดร.สมิทแดงอำพันธ์อธิการและผู้อำนวยการโรงเรียนดอนบอสโกวิทยา ดิฉันนางพิริยาแก้วสว่าง ในนามคณะกรรมการจัดงานกิจกรรมวันวิชาการ โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา ขอขอบพระคุณคุณพ่ออธิการและคุณพ่อผู้อำนวยการเป็นอย่างสูง มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในทางกลับกัน การเอาใจใส่ดูแลสิ่งแวดล้อม การมีจิตสาธารณะ ไม่ได้มีการพัฒนาตามไปด้วย พฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ เช่น ความมักง่าย ความเห็นแก่ตัว และการไม่รู้จักพอ ทำให้มนุษย์แสวงหาเพิ่มขึ้นตลอดชีวิต โรงเรียนดอนบอสโกวิทยาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปลูกฝังให้เยาวชนตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการมีจิตอาสา รัก รับใช้ด้วยความยินดี ตามเจตนารมณ์ของคณะซาเลเซียน จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนได้ดูแลสิ่งแวดล้อม กิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมความตระหนัก Academy Day 2024 Save the World ซึ่งจัดขึ้นในลักษณะการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน สร้างสรรค์ในการจัดการสิ่งแวดล้อม และมีจิตอาสาทำงานเป็นทีมได้ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า 3. เพื่อนำผลงานของนักเรียน หน่วยงานภายนอกมาเผยแพร่ให้กับผู้ปกครองและชุมชนรับทราบ 4. เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้และนำความรู้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีกิจกรรมด้านการจัดวิชาการตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันวิชาการในครั้งนี้ได้แก่ นักเรียน ผู้บริหารการศึกษา ครู อาจารย์ ผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานต่างๆ จากภายนอกโรงเรียน ซึ่งใช้เวลาในการจัดกิจกรรมเป็นเวลา 1 วัน คือวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567
นักเรียนผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็รู้สึกยินดีและก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่เราทุกคนมารวมตัวกัน เพื่อเปิดงานกิจกรรมในวันวิชาการภายใต้หัวข้อ Academic Day 2024 Save the World ในยุคที่เรากำลังเผชิญกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลก 2024 Save the World อย่างเป็นทางการครับ
ถ้าพวกเราจำกันได้นะครับ ปีที่แล้วเรามีการตีฆ้องในการเปิดพิธีงานวันวิชาการผู้อำนวยการคุณพ่ออธิการของเรา และคุณพ่อเหรัญญิกครับคุณพ่อผู้จัดการ คุณพ่อมานะชัยพลชัย ตอนนี้ standby แล้วนะครับพร้อมทั้งคณะผู้ใหญ่ใส่เสื้อสีน้ำเงินสวยงามครับ จะเป็นการเปิดงานวันวิชาการแบบใหม่ครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพวกเรามา นับถอยหลังพร้อมๆกันครับ มี
เด็กๆช่วยครูนับได้ไหมคะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวรอฉากสักครู่นะครับมานับพร้อมกันครับ
ห้า
5 4 3 2 1เอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นเอ่ยข้างหลัง
เห็นควันไหมครับเห็นควันไหมครับ โอ้มีต้นไม้ด้านหลังโตขึ้นมาครับ โอ้โห เกิดขึ้นที่ครับวันวิชาการดอนบอสโก 2567 อย่างเป็นทางการครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในโอกาสนี้ขอเชิญคุณพ่อครับประธานในพิธีคณะผู้ใหญ่ที่เก้าอี้รับรองด้านล่างรวมทั้ง ผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับเชิญที่เก้าอี้รับรองครับ เรียบร้อยครับงานเปิดพิธีเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีกิจกรรมต่อๆไปครับรอทีมงานเคลียร์พื้นที่บนเวทีสักครู่หนึ่ง เหมือนที่คุณพ่อได้กล่าวไปครับเรามาในธีม Save the World ครับ ความสำคัญของกิจกรรมนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแค่วันนี้แต่เกิดขึ้นเพื่ออนาคต และเรามาดูกิจกรรมจากนี้เพื่ออนาคตอย่างไรมาดูกันครับ
ค่ะและนอกจากการเปิดงานที่ตื่นตระการตาขนาดนี้นะคะ เรายังมีช่วงการแสดง